สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนครับพบกับผมอีกคือเก่าครับ <coughs> ตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลครับ นี่พาพี่น้องมาใส่เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับ <laughs> มาใส่เบ็ดยามเช้าครับวันหยุดใส่เบ็ดยามเว้นครับ เนี่ยมื้อนี้ก็จะเป็นเบ็ดประมาณจากหลัง สามสิบหลัง เนี่ยจะเป็นเนื้อหมูครับ ส่วนมากจะเป็นปลาคอปลา ไหลปลาหยังนี่แหละกิน เขาจะมองสถานที่มองนี้ก็จะมองหันจะเป็นสระครับ สระมีสองหน่วยครับฟัง มีสองหน่วยแล้วก็จะมีหน่วยหนึ่งอยู่ผลสาใหญ่ แล้วข้างรอบๆนู่นก็จะเป็นคลองครับ อันนี้ข้างหลังผมก็จะเป็นคลองคือกันครับน้ำมันเอ่อขึ้นมาครับ อืม เป็นคลองน้ำครับน้ำมันก็จะเอ่อขึ้นมา ตามนี้ครับแล้วก็ไหลลงให้หน้าครับปลาน่าจะออกมาอยู่ตามให้หน้าน้ำเขินๆครับ ว่าช่วงบุญน่ะน้ำลึกครับช่วงนั้น น้ำมาประท่านได้ลงครับ ช่วงนี้น้ำเต็มให้หน้าอยู่ คิดว่าปลา ปลาข้อน้อยปลาข้อใหญ่อาจจะขึ้นมาเล่น แถวๆนี้ครับเอาพี่น้องครับไปใส่กันครับ <coughs> เบิ่งหลังแรกครับ ไปใส่เบิ่งบ่ได้เอาขากล้องมานำครับอืมมาผู้เดียวอีกต่างหาก อันที่ใส่เบิ่งครับไปเสียบเงี้ย เอา นี่ครับเสียบเงี้ยแล้วแล้วเนี่ยเนื้อหมูครับเนื้อหมูสดเท่านี้เลยครับ <coughs> ปักลงไปน้ำ นี่นะครับ ดินมึงนี่ก็จะเป็นดินแข็ง <laughs> ดินแข็งครับ อื้อปักใดก็ได้ให้มันอยู่ นี่นะครับ น้ำมันนี่มันเออออกมาจากไหหน้าแล้วก็จะใส่ลงไปน้ำไหหน้ากันแท้นี่ครับยาวลงไปพุด <coughs> ครับไปใส่เบ็ดกันครับ สวัสดีพี่น้องครับ มายามเบ็ดกันยามแรงครับ ว่าจะมายามตอนสี่โมงบริมาครับ ไปเบิ่งลังเล็กกันครับ อืม ฝนตก ฝนตกยามแรงครับ หึ ปลาดุกแม่ง อื้อ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกติดปลาดุกแล้วครับพี่น้องครับ ตกไงดิ โอ้ยอย่าหลุดเด้อเด้อเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ปลาดุกหน้าครับเหลืองอุยหุยเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้โห เหลืองอุยหุยเลยครับ กินลึกบ่นี่ เยี่ยมกินลึกครับหมันแล้วครับ มายามเบ็ด รอบน้ำขึ้นครับ มาใส่ไว้แต่เสาครับ บ่ได้มายามนะเคียโอ้ โอ้ขออนุญาตปลดก่อนนะครับแหลมแรกมาแล้วครับบอลหวานครับ เอา ยามมาเลย เครื่องทางแล้ว สามสิบ เบ็ดโค้งเลยครับ ขั้นเบ็ดครับอยู่เนาะ เดี๋ยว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  นี่ เบ็ดถิ่มลงพีเลยครับ โอ้นี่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  นี่นี่นี่ครับ ปลาคอครับพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วครับ พันหญ้า พันต้นเขาครับ อืมนี่ ใส่สวยๆงามๆครับ เตรียมที่สองครับงามๆเลยครับ พี่น้องครับ โอ้โห มาแล้วครับสำหรับ เลี้ยงนี่ครับ โอ้ สวยๆครับ ไก่ปนครับตัวนี้ ต้มสมแซ่บครับ ว้าว ตัวที่สองครับ สำหรับคำขึ้นนี่เบ็ดสามสิบกว่าหลัง ในการครับ ส่วนมากจะเงี้ยหลอนเบิดครับ โอเคครับ ใส่งามเลยครับพี่น้องครับ เพิ่นกินแล้วเพิ่นดิ้นไปไทยบ่ได้ครับ มันแล้วครับพี่น้อง ไปขออนุญาตปลดกันนะครับเด้อแต้มสองมาแล้วครับ เหลือเบ็ดอีกประมาณสิบหลังครับ เราก็จะไปไต่เขียดแล้วก็ใส่ถิ่มไว้นะครับเด้อไป รอบนี้ก็ได้แค่ สองตัวแล้วครับ ว่าเงียใส่ไว้แต่เสา ได้สองตัวปลาดุกกับปลาคอ ถือว่าโอเคครับ เขียดเดี๋ยวจะเป็นเงี้ยเขียดมารอรุ่นรอบเสากันครับ ว่า สิมีตัวบ่ เออลมเออเออ เกือบล่ม สวัสดีครับพี่น้องครับ มาสิพามายามเบ็ดยามเสาต่อจากเมื่อคืนครับ <coughs> คืนได้ไปบหลายครับ มัวเงียหล่อนตะเวน บ่ได้มาเปลี่ยนครับ เมื่อคืนเสียบเงียเขียดไว้ครับพี่น้องครับ ปาบไม้น้ำหล่นออกมาอาญาอาเญะไป โอ้อะไรฮะพยายามเบ็ดกันครับ เออโอ้ยมีปลาวะเนาะ ไปครับ นี่ หางนี่โค้งมาเร็ว เฮ้ย เฮ้ยคันเปียกเปียกคันเปียกคันเปียก อยู่ไหมอยู่ไหมจ๊ะ เออยังวะ อืมบ่อยู่วะ คันเปียกหรือว่าฝนตกใส่ขึ้น สโลสิไหมเร็ว ขนาดจะกินขนาดเลยวะ ปลาล่อง มาเอา เรื่อยๆครับ ข้างหน้าคือเป็นน้ำยุบๆครับ โอ้ มันนกบ่ เออมันมันปลาบ่ เดี๋ยวก่อน โอ้มันแม่น เฉียดยังยังอยู่เฮ้ย ตัวกันเด้อ ตัวกันกะเท ตัวกันคักแท้เนาะ ผู้บ่าเอ้ย สุดสวบครับ เขียดน้อยสุดสวบ โอ้ยคือหรอก โอ้ย เอ้ยยัง โอ้ยบ่อยู่อีกแล้ว หนังเนี่ย เออ ตัวนี้ เออนะครับหอยตายข้ากูเลย อู้ใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวยตอนเช้าครับ มาเลยครับหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวก็ยังท่านเอาดอก มาตัวมันจะขึ้นมากินบีกันเกิน ครับนะ อี อี ก็บ่เอา เฮ้อ เงียล่อน เงียล่อนนะครับ อากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับพี่น้องครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอื้อเตรียม โอ้ คอคอครับ ตัวสวยๆครับ ปัดโทษปัดโทษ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิน โอ้ยกินข้าวตาผมไม่รุด กินข้าวตาครับพี่น้องเงี้ยเขียดครับ เอาละ มาแล้ว รวมกับของเก่ากับสามสี่แต้มแล้ววะ อือ หลังกินไก่รถ โอ้บริเทปามอยู่ทึ่งวะ ให้นี่วะ ใส่สวยๆอีกแล้วครับผม ใส่ซ้ำกันใหญ่กว่าเมื่อคืนอยู่ นี่ รอบเช้าได้สองตัวครับ <laughs> เช้าได้สองยามคืนได้สองเอ้า บ่ได้เปลี่ยนเงี้ยโอเคครับ ติดยิ้มวิบปากเลยครับ ใหม่ๆสดๆ ไปห้องขออนุญาตปลดคลิปปลดปลานะครับ เดี๋ยว คือดอก บ่คือบ่คือเลย ตีเงี้ยเขียดกันคือ บ่ได้ บ่ได้แหบสากครับพี่น้อง เอ้ย ได้แค่สองตัวเท่านี้เอ้ยได้ตัวเดียว รวมกับของเก่าเมื่อคืนเป็นสามตัวครับพี่น้องครับ <coughs> ธรรมดาแหละครับหากินหาอยู่ ก็ มีได้มีบ่ มีมือได้มีมือบ่ได้หมานมือบ่หมานครับ มาบ่แม่นว่าสิถ่ายแต่คลิปได้อย่างเดียวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> ถ่ายคลิปบ่ได้นำเนี่ย อ่าเอาโอเคครับ ถือว่ามาเก็บเบ็ดแล้วก็มาชมบรรยากาศยามเช้าครับ สวยๆครับผม ปลาเขาครับ ความสวยงามโอ้ แดดกำลังสิออก เสียงปลาสวบนี่น่าฟังผุนปลาหลายกว่า ตรงนี้น้ำมันเลิกพด โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ